ครับเป็นไงบ้างกับการทำงาน Torriden
ดีใจครับผมอย่างที่บอกคือเราใช้จริงเพราะเราตอนนี้คือติด toner pad อยู่ครับผมแล้วก็รู้สึกว่ามันดีมาก
อาตอนนั้น
เพราะว่าเราแบบว่าแต่งหน้าบ่อยด้วย แต่งหน้าไม่ติดด้วย
อะฮะ
แต่ไม่ได้แต่งหน้าก็ใช้ได้ มันก็เพิ่มความชุ่มชื้นด้วยครับผม
ตอนนั้นแบบมันช่วยอะไรบ้างอะสีสำหรับที่มาตอบโจทย์การ
จริงๆมันคือการเพิ่มความชุ่มชื้นทำให้มันคือโทนเนอร์ครับผมมันเพิ่มความชุ่มชื้นให้ใบหน้า แล้วสิ่งที่สำคัญ จริงๆผมเคยศึกษาก็อยากจะทำขายเหมือนกัน
เอออ๋อ
ไอ้พวกแบบว่ามาร์กหน้าหรือ pad อะไรเงี้ยมันคือ
เออๆอะฮะ
pad เขาก็มีความนุ่ม ชุ่มชื้นแล้วก็เก็บแบบว่าเก็บความชุ่มชื้นได้ดีพอแปะหน้าเราไปแปะหน้าเราแล้วก็แบบว่ามาร์กทิ้งไว้มันก็แบบซึมเข้าได้ดีครับ
อย่าง Torriden เองก็มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างนอกจากแผ่นแล้วก็มี
ใช่
ใช่ค่ะก็คือนอกจากตัว
ใช่ครับ
Dive In Multi Pad เราก็จะมีตัว Dive In Serum ที่ประกอบไปด้วย
ครับ
Hyaluronic Acid ประมาณ 5 ชนิดที่แบบว่าจะซึมเข้าไปถึงผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแล้วก็จะมีตัว sunscreen ถ้าได้ลอง แล้วก็จะมีตัวcleansing foam
อือฮึ
ที่แบบเหมาะกับคนผิวแพ้ง่าย เพราะว่าของเราค่อนข้างจะแบบ no สารสกัดที่แบบไม่ดีต่อสุขภาพ
อืม
กิจกรรมวันนี้เป็นไงบ้างคะกิจกรรมวันนี้แบบเห็นบอกว่าเอาเรียกว่าคืนกำไรให้แฟนๆเลยสำหรับสินค้าด้วย
ที่
ใช่
เป็นไงบ้างครับพี่พีเล่นเกมจนเหงื่อตกเลยค่ะ
โอ้ เหนื่อยจริงฮะเพราะว่าแฟนคลับเดี๋ยวนี้คือสู้ผมแล้ว นะเขาไม่มีความผงมีความเขินนะฮะสู้คนแล้วครับผมก็สนุกมากครับผมที่ก็ได้มีโอกาสใกล้ชิดกับแฟนคลับด้วยก็ขอบคุณ Torriden ด้วยนะครับที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา แล้วก็ดีใจมากที่
ธันเดอร์โดม
เป็น Pop Up Store ที่แรกของประเทศไทยด้วยครับผมก็ได้
ใช่
ใช่อิมแพ็ค
เป็น คนแรกที่ได้มา Pop Up Store ก็ดีใจมากๆครับผม
แล้ววันนั้นน่ะมีงานชีวจิตงาน
ใช่ขอบคุณจริงๆเนาะ
เริ่มต่อ
งาน
คุณผู้บริหารอยากฝากอะไรไหมคะอยาก อะไรไหมคะ
ก็ตัว Torriden Pop-up นะคะที่เซ็นทรัลลาดพร้าววันนี้ก็คือจะอยู่จนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน ก็ถ้าท่านใดสนใจในตัวผลิตภัณฑ์ Torriden ของเราก็เชิญมาลองผลิตภัณฑ์ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัว Torriden Thailand เนี่ย officially launch แล้วในประเทศไทยเนาะก็ขอให้ทุกท่านซื้อผลิตภัณฑ์ผ่านช่องทาง official เพื่อจะ make sure ว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณได้ซื้อไปอ่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ของแท้ 100% ค่ะ
อ่า อ่ะพี่ซีการันตีนิดนึงค่ะเดี๋ยวว่า
คือ line up line เขามีเยอะมาก แต่ผมการันตีว่าโทนเนอร์เขาดีจริงครับผม toner pad เขาก็อยากให้ทุกคนลองใช้ดู เพราะว่าผมเพิ่งมารู้สึกปกติเราใช้แค่เซรั่มอะไรเงี้ยมาร์กหน้าอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเราได้ใช้โทนเนอร์วันที่แต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้ามันก็รู้สึกดีขึ้น
แบบเมฆ
พอใช้เสร็จรูขุมขนเราก็กระชับมากขึ้น พอกระชับเราแต่งหน้ามันก็ติดง่ายขึ้นครับเพราะว่าใบหน้าคือความมั่นใจของคนนะครับ
เออจบสวยโอเคเดี๋ยวมองตรง insert สักครู่นะคะ